ซ้อมอยู่แล้วบาดเจ็บจะทำยังไงคำถามนี้เจอบ่อยไปติดตามกันค่ะ สวัสดีค่ะหมอเมย์ค่ะ วันนี้มาพบกับเพื่อนๆในรายการ treat and talk ค่ะ คอนเซปต์ของเราจะเป็นการพูดคุยสอบถามให้ความรู้นะคะ เกี่ยวกับอาการปวดอาการบาดเจ็บ หรือว่าแม้กระทั่งเรื่องทั่วไปอย่างอื่นรอบๆตัวนะคะ วันนี้เดี๋ยวมาดูว่าคำถามแรกส่งมาจากทางบ้านจะเป็นคำถามประเภทไหน เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สายแรกมาแล้ว เดี๋ยวดูสิคะว่าคำถามของเขาคืออะไร
อ๋อตอนนี้ซ้อมอยู่ค่ะ แล้วถ้าบาดเจ็บแล้วจะต้องทำยังไงคะ
อ๋อซ้อมอยู่บาดเจ็บ เอ้าก็หยุดสิคะคุณ
อ่า
หยุดสิคะคุณ หยุด
แต่ race นี้เป็น race A ของหนูนะคะ หนูอยากจะจบมากๆเลย คุณหมอช่วยหนูด้วย
กี่กิโลคะหนู
สี่สิบสองค่ะมาราธอนห้าค่ะ
ว้าว โอเค อ่า ขอบคุณสำหรับคำถามนะคะ เดี๋ยวเราไปตอบคำถามกันค่ะ สังเกตไหมคะว่าเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยที่เวลากำลังซ้อมอยู่ แล้วก็โอ้โหกำลังเข้าในตารางอย่างแบบดุเด็ดเผ็ดมัน บางครั้งเนี่ยก็เกิดอาการบาดเจ็บขึ้นมาได้ในระหว่างการซ้อมค่ะ จริงๆสิ่งที่ดีที่สุดก็คือหยุดก่อน ถ้าหากว่าเราบาดเจ็บจริงๆเนี่ยแสดงว่ามันจะต้องเกิดบางอย่างขึ้นกับเราค่ะ อย่างว่ากล้ามเนื้ออาจจะอักเสบ เส้นเอ็นอาจจะอักเสบ หรือว่าเกิดมีปัญหาในเรื่องของกระดูกหรืออะไรก็ได้ ดังนั้นถ้ามีบาดเจ็บเนี่ยก็ควรจะต้องหยุดพักก่อน แต่เราก็จะคงมีข้อแม้น้องเขาอยากจะอยากจะวิ่งใช่ไหมคะ ถ้าให้หมอเมย์แนะนำเนี่ยหมอเมย์ต้องแนะนำให้หยุดก่อน แต่ในกรณีที่เราเป็นนักวิ่งเนาะเราก็ไม่รู้สึกว่าเราเนี่ยบาดเราเป็นคนป่วย แล้วก็อยากอยากจะมีกิจกรรมได้ทำตามเป้าหมายสิ่งที่วางไว้ ถ้าให้หมอเมย์แนะนำค่ะ ให้ลองกลับไปดูว่าสาเหตุของการเจ็บของเราเนี่ยเกิดจากอะไรนะคะ หลักๆดูง่ายๆนะคะ หนึ่งนะคะ ดูว่าเราใช้ความเร็วเร็วเกินไปหรือเปล่าในลักษณะของการซ้อมที่ผ่านมา สอง เราขึ้นระยะทางเร็วเกินไปไหมหรือมากเกินไปไหม อย่างเช่น วีคนี้วิ่ง สิบห้า วีคหน้าก็ขึ้นไปเป็น ยี่สิบ วีคถัดไปก็ขึ้นไปเป็น ยี่สิบห้า ถ้าเราขึ้นระยะเร็วเกินไปก็เป็นอีกสาเหตุหนึ่ง อย่างที่สามนะคะคือการไม่ยืดหรือว่ายืดเหยียดไม่เพียงพอนะคะ ก็ยืดน้อยเกินไปหรือยืดด้วยความแรงที่ไม่ถึงจุดที่ทำให้กล้ามเนื้อเราคลายตัวออกได้ทำให้เลือดเนี่ยได้เข้าไปไหลเวียนในบริเวณกล้ามเนื้อค่ะ อย่างที่สี่นะคะก็คือการพักผ่อนค่ะ การพักค่ะ บางทีบางวันของเราเนี่ยวันพักพักวิ่งแต่ไปเวท หรือพักวิ่งแต่ไปขับรถไปต่างจังหวัดที่ สามร้อย สี่ร้อย กิโล อันนี้ไม่ถือเป็นวันพักของกล้ามเนื้อนะคะ กล้ามเนื้อทำงานหนักขึ้นและมีโอกาสส่งผลต่อการบาดเจ็บค่ะ อย่างสุดท้ายค่ะ อย่างที่ห้าก็คือกล้ามเนื้อเราแข็งแรงไม่เพียงพอค่ะ คือสเตรนจ์ไม่เพียงพอกับการที่เรานำไปใช้ ดังนั้นจึงตอบโจทย์ว่าทำไมเราจึงต้องออกมาออกกำลังกายในส่วนของการเล่นเวทเทรนนิ่ง นั้นเรามีครบแล้วหรือยัง ความเร็วที่พอเหมาะระยะขึ้นที่เพียงที่พอเหมาะนะคะการพักผ่อนที่ดีพอการยืดเหยียดกล้ามเนื้อการเล่น weight training หลักๆเนี่ยมันก็จะอยู่ประมาณนี้แต่ทีนี้เราจะทำยังไงในกรณีที่แต่ละคนเนี่ยมีปัญหาได้ไม่เหมือนกันนะคะลองกลับไปมองตัวเองดูค่ะว่าเราจะลดความเร็วก่อนเราจะปรับระยะลงอาจจะ คงระยะไว้อย่างเช่น เราไม่เจ็บที่สักสิบห้ากิโลแต่ว่าเราก็ไม่สามารถใช้ความเร็วมากได้ถ้ามีความจำเป็นหรืออยากจะวิ่งจริงๆอาจจะต้องปรับตารางให้ความเร็วลดลงหรือควบคุมระยะให้ไม่สูงไปกว่านี้แล้วก็เรียกว่า ประคองให้ร่างกายมันฟื้นฟูนะคะทำกายภาพบำบัดยืดเหยียดกล้ามเนื้อนะคะใช้ความเย็นช่วยแล้วก็สร้างความแข็งแรงในส่วนอื่นอย่างเช่นแกนกลางลำตัวนะคะแล้วก็สะโพกอะไรพวกนี้เพื่อช่วยเสริมให้กล้ามเนื้อจุดที่บาดเจ็บเนี่ยทำงานน้อยลงเพื่อนๆก็จะสามารถนำกำลังที่มีอะค่ะ เหลือไปใช้ในการแข่งเรสจริงดังนั้นแน่นอนทำใจไว้เลยค่ะว่าถ้าเราบาดเจ็บแล้วเราอยากจะลงไปวิ่งในเรสนั้นๆเนี่ย performance หรือว่าสถิติของเราอาจจะไม่ได้ดีอย่างที่เราอยากได้หรืออย่างที่เราตั้งใจนะคะแต่ถ้าทำเพื่อเติมเต็มหรือทำเพื่อให้ fulfill เป้าหมายที่จะ ที่จะตั้งไว้ให้ ให้รู้สึกว่ามีกำลังใจเนาะอยากจะแบบ เอาชนะสนามนี้ให้ได้หรือว่าอยากจะไปเก็บเหรียญของสนามนี้มาให้ได้นะคะก็ลองปรับดูนะคะหวังว่าข้อมูลตรงนี้นะคะจะสามารถให้เพื่อนๆนำไปปรับใช้ให้เหมาะสมกับตัวเองได้ดังนั้นหมอเมย์เตือนไว้ก่อนเลยว่าตรงนี้ที่มาแนะนำไม่ได้หมายถึงว่าทุกคนจะทำได้และทุกคนจะสามารถทำได้ตามที่หมอเมย์บอกทั้งหมดนะคะ อาจจะต้องลองดูเปรียบกับตัวเองในแต่ละวันแต่ละสัปดาห์ไปดูว่ามันดีขึ้นมากน้อยแค่ไหนแต่ถ้าหากบาดเจ็บหนักจริงๆอย่าฝืนเลยค่ะแนะนำให้หยุดดีกว่าเพื่อไม่ให้ผลเสียเรื้อรังตามมาแล้วการเรื้อรังนั้นๆนะคะก็รักษายากค่ะ ก็หวังว่าจะตอบโจทย์น้องนิรนามคนเมื่อสักครู่ที่โทรเข้ามาหวังว่าจะไม่บาดเจ็บแล้วก็วิ่งอย่างสนุกปลอดภัยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็ฝากกดติดตาม notification May Clinic Channel ไว้ให้ด้วยนะคะก็ฝากรายการ Treat and Talk ที่จะมาให้ความรู้สั้นๆกับเพื่อนๆให้ตรงจุดที่เพื่อนๆต้องการอยากจะรู้ไว้พบกันใหม่คราวหน้าวันนี้สวัสดีค่ะ